สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีวอลเปเปอร์เสริมดวงขององค์พระพิฆเนศนะฮะ มี 7 วัน 7 สี นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเลื่อนไปนะ ใครที่สนใจติดต่อ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เบอร์โทรศัพท์และ ID Line ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ในราคาแค่ 39 บาทนะฮะ ย้ำนะฮะ 39 บาท มีคำบูชา บทสวด พร้อมให้ด้วยนะฮะ ตามนี้เลยครับ 7 สี 7 วัน ในราคา 39 บาท ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมรับฟังกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ